อ๋ออย่าแทะหู <laughs> อย่ากัดหู
โอ้ยเอาไฟกันไฟกันเอาเชิญหยิบจากหัวนะครับพร้อมนะลูกอย่าเพิ่งแทะหู ไป เอ้ย สวนสัตว์หลังบ้านวันนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งการทำงานที่ต้องมีความสุขแน่นอนเพราะวันนี้ผมจะมาสัมผัสกับกลุ่มนกบินอิสระวันนี้ติดตามกันได้นะครับในรายการสวนสัตว์หลังบ้าน นี่แหละครับวุ่นวายสนุกสนานเอาพี่หางไม่มีก็บินได้นี่คืออีกหนึ่งกิจกรรมนะครับของกลุ่มครอบครัวนกบินอิสระคุณเจมานี่แป๊บนึงครับเอาเชิญหยิบจากหัวนะครับ ก็เป็นอะไรอ๋อเขาอยากออก
ว่าไงลูก
สวัสดีครับนี่คือ
สวัสดีค่ะ
คุณเจเรียกน้องเจแล้วกันเนาะ
ได้ค่ะพี่
น้องเจ วุ่นวายมากนะครับเนี่ย
<laughs> เป็นความบันเทิงที่แบบโกลาหลแต่ว่าควบคุมได้
เป็นเรื่องใหม่สำหรับพี่เลยนะกับการเลี้ยงนก
อ่า
คือเราเห็นเลี้ยงนกบางคนก็จะเลี้ยงอยู่ในที่ที่เราจะควบคุมพื้นที่เขา
ค่ะ
แต่กับที่นี่คือกลุ่มของครอบครัวนกบินอิสระ
ใช่ค่ะ
เราก็จะให้เขาบินอิสระแบบชื่อเลยใช่ไหม
ใช่แต่ก็อยู่ภายใต้การควบคุมที่ปลอดภัย
ต้องบอกว่าทั้งหมดเนี่ยที่เห็นบินเล่นอย่างเงี้ยผ่านการฝึกฝนมาแทบทุกตัว
ใช่ค่ะ
โอ้โห
ต้องฝึกแบบใช้ใจแลกใจเขาต้องไว้ใจเราเราต้องไว้ใจเขา
ครับคือตอนนี้เขาไว้ใจทุกคนแล้วล่ะบินเกาะบินเกาะพี่ว่ามันสนุกดีให้ดูนะครับนี่คือพื้นที่จริงๆโล่งๆ
ใช่
เราก็จะมาพาเขาบินออกกำลังเริ่มต้นไงเล่าพี่ฟังหน่อย
80 เอเคอร์ของเรา <laughs> มันเป็นกิจกรรมที่เราแบบเหมือนสัตว์เลี้ยงอะค่ะ
ครับ ครับ
สัตว์เลี้ยงที่มีความท้าทายมันเป็นกลุ่ม exotic กลุ่มหนึ่งเราไม่อยากเลี้ยงนกเพื่ออยู่ในกรงสวยงามให้อาหารเราก็จะมีกิจกรรมมาทำร่วมกัน โดยการเริ่มจากการฝึกเขา train เขาในบ้านก่อนจนเขาเชื่อฟังคำสั่ง ดูแล้วเราแบบมั่นใจละ
ครับ
ครั้งแรกในการ first เขาเรียกว่า first คือการเอาน้องออกมาบิน test รอบแรกจะเป็นอะไรที่ตื่นเต้นมาก
เวลาฝึกเราฝึกนานไหมฮะแต่ละตัวกว่าจะออกมาบินได้น้องเจ
ประมาณเดือนหนึ่งค่ะเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งแล้วเราฝึกนกได้ทุกชนิดไหม
ทุกชนิด
นกอะไรก็ได้
มีปีกบินได้ฝึกได้หมด
จะใช้เวลามากเวลาน้อยก็แล้วแต่สายพันธุ์แล้วแต่เฉพาะตัวด้วยนะ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะ
การเรียนรู้มันไม่เท่ากัน
ใช่
คือเหมือนว่านี่เป็นแบบว่าสังคมของนกเขาอะ
ใช่ค่ะ
แต่ละบ้านเนี่ยไม่รู้แหละพอมาเจอกันเขาก็จะบินตามไปตามมันเหมือน
ใช่
ถ้าพี่เปรียบเทียบเรามีหมาเรามีสัตว์เลี้ยงสักตัวเราพาเขามาวิ่งเล่น
ค่ะ
นกก็ไม่ต่างกันเนาะ
ใช่
พาเขามาบินเล่น
เขาจะเจอฝูงเขาเนี่ยเขาก็จะบินตามกันเป็นแก๊งเห็นไหมคะแก๊ง sun conure เขาก็จะไป sun conure แก๊ง blue gold เขาก็จะไป blue gold
แล้วจำได้ไหมครับว่านกใครเป็นนกใครเนี่ย
ถามว่าจำได้ไหมถ้าอยู่ข้างบนอ่ะจำไม่ได้หรอกค่ะ แต่เวลาเขาลงมาหรืออะไรอย่างเงี้ยคือเขาก็จะจำเวลาเราเรียกเขาก็จะมาหาเรา
เขาจะรู้จักเจ้าของเขา
ใช่เขาจะจำคอนจำสัญลักษณ์ เนี่ยเราได้ทำสัญลักษณ์แต่ละคอนจะมีสัญลักษณ์ของเราเอง
แต่นี่ก็ลักษณะว่ามั่วบ้าน
เพราะว่า
มีหลักปุ๊บก็เกาะกันไป
ที่นี่มีบินทุกวันแต่ว่าจะเยอะสุดคือเสาร์กับอาทิตย์
ทุกวัน กลุ่มครอบครัวนกอิสระเนี่ยอยู่ประมาณสักกี่บ้านครับ
ค่ะ 20ได้มั้งคะตรงนี้
20 บ้านได้แต่มันก็ค่อยๆเติบโตขึ้นเรื่อยๆอ้าวไฟกันไฟกัน
ลาดพร้าวรามอินทราหนองจอกมีนบุรี ใช่ค่ะ <laughs>
ไฟกัน ทำไมครับเขาเป็นอะไรครับผม มานี่อ๋อเขาห่วงเขาห่วงเจทำไมตัวนี้ถึงไม่มีหางครับ
หรือว่า มันถึงฤดูผัดขนเขาแล้วอะค่ะแล้วก็จะโดนพวกตัวใหญ่แกล้ง
อ๋อ
อันนี้ลูกเรา
อันนี้คือนก มาคอ
ใช่ค่ะ blue and gold macaw
Blue and Gold macaw marking สีมันเหมือนกันมากนะน้องเจเราจำกันยังไงครับเราดูยังไงถ้าคนเป็นเจ้าของมันจะมี
ใช่ เขาจะเหมื
ลักษณะพิเศษดู
อนฝาแฝดแต่ว่าเขาจะมีจุดมีลักษณะอย่างเงี้ยลายหน้าเขาเนี่ยแต่ละตัวไม่เหมือนกันนะเหมือนลายมือคน
ไปเลยครับไอ้
<laughs>
เกิดอะไรขึ้น
มันจักจีใช่ไหมคะ
คุณกลัวนกเหรอ คุณกลัวนกเหรอ
คือคนที่เลี้ยงนกบินอิสระเนี่ยจะใส่จิวเวลรี่ไม่ค่อยได้นกจะแกะจะแคะจะแบบ
เราจะรู้แต่สิ่งที่ผมเห็นประจำเลยนะแถวบ้านผมก็มีคนเลี้ยงนก
อืม
เขาจะมีประกาศนกหายนกหายเพราะฉะนั้นในมุมของคนที่เลี้ยงนกบินอิสระที่มันบินไปไกลๆหลายที่แบบนี้เรามี
ค่ะ
อะไรที่จะทำให้แบบว่าเราดูแลเขาได้น้องเจ
ห่วงขาเนี่ยค่ะ เราจะใส่ชื่อเบอร์โทรของเราไว้ ถ้าเขาไปแล้วเจอคนดี เขาก็จะโทรมาติดต่อใช่ถ้าเขาเจอคนดีคือนกเรามีมูลค่านะ blue and gold macaw ตัวหนึ่งมูลค่าก็ครึ่งแสนนะพูดเลยฝึกแล้วนี่ยิ่งแพงหนักเข้าไปอีก
เพราะนั้นถือว่าเป็น basic เลยอะขั้นพื้น่ฐานที่คนเลี้ยงนกอะควรจะทำถ้าคิดจะเอานกต่อให้ไม่เอาออกมาบินก็เถอะ
ใช ถูกต้องค่ะ
หลุดจากกรงขึ้นมาเราจะตามหากันเจอเพราะธรรมชาตินก
หลุดจากกรงก็ยังตามหาได้ฝึกไม่ฝึกก็แล้วแต่
ครับน้องเจสมมุติถ้าเขาพัดจากที่อยู่อาศัยอย่างบ้านเราหรือที่ที่เขาอยู่ประจำอะเขาก็จะไปหาหลักเกาะถูกไหม
ใช่สัก3 วันเนี่ยเขาเริ่มหิวจะจัดแล้วเขาจะลงหาคนแน่นอนเพราะเขาถูกเลี้ยงมาโดยมนุษย์
ถ้าโชคดีไม่เจอพวกสัตว์ที่จะทำอันตรายเขา
ใช่ค่ะใช่
ก็สามารถจะแบบว่าตามกันเจอนะ
ใช่ค่ะ
นกที่นี่เนี่ยเราแบ่งเป็นกลุ่มๆหลักๆเลยนะครับกี่ขนาด
3ขนาดเล็กกลางใหญ่
กลุ่มเล็กนี่จะมีนกอะไรบ้าง
Forpus lovebird ไซส์กลางจะเป็น green cheek sun conure
อ่าฮะ
กระตั้ว grey อะไรอย่างเงี้ยค่ะไซส์โตก็จะเป็นมาคอ
สนุกสนานตัวไหนฝึกยากสุด
African grey ดีกว่าเขาฉลาดแล้วก็มีความคิดเป็นของตัวเองสูง เขาจะติดเล่นเขาไม่ได้ไม่เชื่อฟังเราโดย 100%
ครับ
เมื่อบินไปปุ๊บอุ้ยตรงนี้น่าเล่นน่าแวะเขาแวะเลยเขาไม่สนใจ เขา
แต่ถ้าฝึกง่ายๆล่ะครับ
มาคอค่ะถ้าเป็นรุ่นเล็กจะเป็น sun conure ตัวส้มๆเนี่ยจะเห็นว่า
ก็ถือว่าเขาเป็นนกที่ฉลาดนะ
ใช่
ที่ฉลาดเราเห็นตามแบบว่าสวนสัตว์อะไรเนี้ยเขาจะชอบฝึกมาคอเอามาโชว์อ่ะอันนี้ก็ถือว่าฝึกง่าย
ใช่ friendly ที่สุด skill เขาเหมือนเด็ก7 ขวบ
เดี๋ยว ไอ้รุ่นวายเลยลูกเอ้ยบินนานไหมน้องเจ
1 ถึง 2 ชั่วโมงจนกว่าจะหมดแสง จนกว่าจะเหนื่อยแต่มันก็อย่างเงี้ยค่ะเราก็บินรอบนึงแล้วเราก็พักนกเขาเริ่มหอบเริ่มหายใจทางปากเงี้ยเราต้องหยุด
นี่ ผมอยู่กับน้องอุ้งหรือว่า
ครับผม
ในกลุ่มเขาเรียกว่าอาจารย์อุ้งนี่คือบุคคลสำคัญอีกคนหนึ่งครับคือคนที่ฝึกนก
ใช่ครับ
ฝึกยากไหมสำหรับนกน้องอุ้ง
มันแล้วแต่ตัวครับแต่ถ้าเด็กๆอ่ะง่ายหน่อยแต่ถ้าโตแล้วเนี่ยมันจะฝึกยากครับ
สมมุติว่าพี่โจ๊กมีนกสักตัวฝึกเขายังไงใช้เวลานานไหม
ผมจะอาทิตย์แรกที่รับมาเนี่ยคือยังไม่ฝึกเลยจะเล่นอย่างเดียวเล่นป้อนเล่นป้อนก่อนให้เขาคุ้นให้เขาเชื่อใจเรา
ครับ ครับ
ไอ้ที่ว่าเราไม่ใช่เป็นภัยกับเขาคราวนี้เขาจะไว้ใจแล้วคราวนี้เราเรียกเท่าไหร่เขาก็มา
อ่าฮะ
ใช่จะค่อยๆไต่ระดับไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็หลักสำคัญเลยคือต้องพามาดูสนามบ่อยๆเขาจะไม่ตื่น
คือก่อนที่เขาจะได้บินเนี่ยเขาต้องมาดูสนาม
ใช่ครับใช่ครับมายืนอย่างเงี้ยแล้วก็เอาใช่ครับเอาโซ่คล้องไว้ก่อนยังปล่อยไม่ได้
มาอยู่บนขอนบนหลักเงี้ยเหรอ อ๋อ
เขาจะตื่นถ้าเราฝึกมาเรียบร้อยแล้วอะไรถ้าเราจะ first เนี่ย เราก็ต้องมีตัวช่วยอีก พวก GPS มาพวกอะไรมาติดเวลาถ้าเขาหลุดหรือขึ้นต้นไม้ไปเงี้ยบางทีเราไม่เห็นเราบินอ้อมไปเราไม่เห็น
เจ้ามาคอตัวนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่อมาเวลครับ
มาเวลเพิ่งจะฝึกมาแล้วบินได้ไม่นาน
ใช่ครับ บินได้ใช่ครับเขายังไม่แข็งแรงมากก็ต้องติดเผื่อไว้เนี่ย
โอ
การหลุด้
เป็นอุปกรณ์ติดตามอะนะ
ใช่ครับ เอาแท้ไม่แตกไม่นี่ มันต้องสั่งมาจากอเมริกาอย่างเดียว
มีระบบเรียกว่า tracking ติดตามเขาเลยเพื่อเวลาที่สมมุติว่าถ้าเขายังไม่กลับไปอยู่ตรงไหนเราตามเขาเจอ
ใช่ครับ เขาไปตรงไหน ใช่เรารู้หมดใช่ครับแล้วก็สามารถบันทึกการบินเขาได้ความสูงต่ำความเร็วการบินเงี้ยได้หมด
ครับ เพื่อพวกนี้เป็นข้อมูลที่มีประโยชน์เนาะ
ใช่ครับเพื่อ
สำหรับที่เราจะมาบินแล้วนกตัวอื่นเนี่ยก็จะได้ประโยชน์จากไอ้ GPS นี้ด้วย
ใช่ใช่ครับเผื่อบางทีเขาไปด้วยกัน3-4ตัวเงี้ยไปลงด้วยกันเราจะได้รู้เลยว่าอยู่ตรงไหนครับ
แต่ว่าสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับในการดูแลนกบินก็คือนกหวีด
ใช่คือนกหวีดใช่ครับถ้าใกล้ๆเราก็เรียกเขาก่อนแต่ถ้ามันเริ่มระยะที่เราเสียงไม่ถึงเราก็เป่าเรียกเขาเป็นจังหวะจังหวะ
เขาสามารถจะจำได้ไหมเพราะว่านกหวีดแต่ละคนนี้ก็หลายอันน่ะ
นกหวีดตัวเดียวกันแต่คนเป่าไม่เหมือนกัน
คือ
ระยะเป่าไม่เหมือนกันสมมติพี่เป่าติดนึงผมเป่า2ทีเป่า2ทีเหมือนกันแต่เป่าสั้นยาวไม่เหมือนกันอีก เขาจะจำตรงนี้ด้วยครับคือถ้านกหวีดเราเนี่ยเราเป่าเนี่ยถ้าเขารู้เขาจะร้องสวนมาเลยถ้าสมมติเขาไปเราจะเรียกกลับเนี่ยก็เป่า แต่ถ้าสมมติว่ามันไปเกินแล้วเนี่ยเราก็
หมดเวลา
ไล่เขารู้ใช่ครับไล่เขารู้ว่าไกลเกินไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
อันนี้สาธิต
ตัวมา เร็วเร็ว
ฮึบ เฮ้ยร้าย
<laughs> เจ้าสัวครับ
เจ้าสัวช่วงที่เราส่งให้เจ้าของล่ะในการถ่ายแบบว่าถ่ายความสัมพันธ์ถ่ายข้อมูลไปให้เจ้าของที่แบบเราคืนนกให้เขาแล้วหลังจากฝึกเสร็จอ่ะ
อ๋อก็คือถ้าเอากลับไปเขาก็ไปป้อนไปให้อาหารเล่นเขาปกติเหมือนทุกเดิมเขาก็จะติดเจ้าของใหม่เหมือนเดิม
ก็พูดง่ายๆคือ ไปทำความคุ้นเคยอีกสักครั้งหนึ่ง
ใช่ครับ ใช่ใช่เพราะก่อนที่เขาจะส่งเรามาเนี่ยคือเขาเลี้ยงมาจนโตแล้ว ความสัมพันธ์เขามีอยู่แล้วและแค่มาเบรกแล้วก็มาอยู่กับเรา
ครับ
กลับไปเนี่ยประมาณเต็มที่เลยอาทิตย์เดียวก็เอาไปปล่อยบินได้เลย
อ๋อเดี๋ยวก็คุ้นเจ้าของเหมือนเดิม
ใช่ครับอาทิตย์เดียวคุณได้เลย
แสดงว่านกเนี่ยจะฝึกช่วงอายุสักเท่าไหร่ก็ได้
3 เดือนถ้าดีๆประมาณ3 เดือนครับที่เขาเริ่มจะบิน
3 เดือนจะดี
แต่ถ้าปีแต่ก็มีแบบนกอายุก็มี
นก เป็นปีถ้าว่าอายุเยอะแล้วมาฝึกก็จะใช้เวลาหน่อย
ปี2 ปี ใช่
เพื่อความชัวร์ผมบอกแล้ววันนี้ผมก็รู้สึกว่าเริ่มจะอินแล้วล่ะครับพร้อมนะลูกอย่าเพิ่งแพ้โห ไปนะลูกอ่ะไป เอ้ยไงล่ะน่ารัก การดูแลนกเนี่ยเราเลี้ยงเขายังไงดูแลยังไงเรื่องอาหารการกินที่อยู่อาศัย
แรกเกิดที่เราต้องฝึกเนี่ยเขาเรียกว่าลูกป้อน
ครับ
เทคนิคในการป้อนเขาก็คือ 10% ของน้ำหนักตัวต่อมื้อ มันก็จะมีอาหารสำเร็จรูปของเขาเราก็ป้อนไปพวกนกโตขึ้นมาอย่างเงี้ยเราก็จะให้พวกเน้นผลไม้สดเป็นหลักก็คือตามธรรมชาติที่เขากินวัว
กินหลายมื้อไหมครับวันหนึ่ง
ถ้าลูกป้อนเนี่ยก็ 3-4 มื้อต่อวันแต่ถ้านกโตก็คือเราก็ปล่อยให้เขาแบบเช้าเราให้ผลไม้แล้วก็ทิ้งพวกถั่วหรืออาหารแห้งเงี้ยค่ะไว้ให้เขาในกรงทั้งวันเขาก็จะทานของเขาเอง
มันต้องมีวิตามินต้องบำรุงอะไรเขายังไงบ้างน้องเจ
ก็มีนะน้ำมันสกัดนู่นนี่ที่แบบบางทีเราหาไม่ได้ในใช่ใช่แล้วแต่คนชอบ
แล้วแต่คนชอบอ่ะ มันเลือกซื้อได้
เขามีอายุ
ไม่แล้วก็
กี่ปีครับที่เราจะเลี้ยงดูแลเขาได้เนี่ย
มาคออายุยืนถึง 60-70 ปี
โอ้
บางสายพันธุ์ 80 ปีค่ะเลี้ยงกันเป็นมรดกเลยเนี่ย
โห
แต่ถ้าอย่างคอนนัวก็จะลงมาหน่อย 20-30 ปีก็ค่อนข้างที่เป็นอายุค่อนข้างยืนยาวเราต้องคิดให้ดีก่อนรับเขาเข้ามาในบ้าน
อายุเท่าไหร่เขาถึงจะแบบผสมพันธุ์แบบว่าวางไข่ได้เนี่ยถ้าถาม
อย่าง Blue and Gold Macaw เนี่ย 4-5 ปีก็เริ่มเพาะพันธุ์ได้ละ
ราคาตัวหนึ่งมันสักกี่บาทแต่เจ้ามาคอแบบเนี้ยใจเย็นลูกเอ้ย เป็นลูกนกลูกนกเงี้ย
<laughs> ถูกที่สุดของนกสายพันธุ์ใหญ่ดีกว่า 5-6 หมื่นเท่านั้นเองพี่
อ๋อประมาณ
ครึ่งแสน
60,000
เอง
เองค่ะพี่
เองนะ
ถ้าไอ้พวกตัวแดงๆ สวยๆ อย่างที่พี่พูดว่า
ละแสนนะครับ
ก็ไปต่ออีก
scarlet แสน up สีแดงแสน up แล้วก็จะมีพวกลูกไฮบริด ลูกครึ่ง ลูกผสม หนักเข้าอีกพี่
ก็แล้วแต่
แล้วแต่คนชอบ
ใช่ แต่คนชอบใช่
คนชอบแต่สุดท้ายนะจะราคาเท่าไหร่ไม่รู้ ถ้าเรานำเขามาฝึกมันก็จะเพิ่มมิติและความสนุกในการเลี้ยงเขาอีกแบบ
ใช่ มูลค่าทางใจสูงกว่ามูลค่าทางตัวมาก
มัน เขาเลี้ยงอยู่บ้านใครก็เลี้ยงได้
ใช่
เอามาเงี้ยเขาได้ออกกำลังกายมากกว่าไปเที่ยวไหนเอาไปได้หมดเลยครับ
ใช่ เรามีทริปออกทริปกันไปทะเลไปภูเขาเราเอาลูกเราไปกันด้วยกันหมดเลยนะ
ไปเที่ยวไหนไปบิน ใช่
ทำไมนกต้องบิน
ก็เขามีปีกอะธรรมชาติของเขาเป็นแบบนั้น
สำหรับผมเองผมชอบนกบินไง
น่ารัก
เพราะว่าถ้าบางทีถ้าหลุดเนี่ยมันยังกลับมาหาเราได้แต่ถ้านกที่ขีบปีกแล้วถ้าขีบไม่หมดเนี่ยหลุดแล้วมันจะกลับไม่ได้
แล้วไม่กลัวเหรอบินไปแล้วเดี๋ยวเขาจะไม่กลับบางทีเขาเดี๋ยวไปเจออะไรที่มันได้รับอันตราย
มันอยู่ที่ความสัมพันธ์ด้วยครับความสัมพันธ์เรากับเขาแล้วก็ประสบการณ์ของเขาบินแต่เราไม่รู้หรอกว่าเขาจะหลุดหรือไม่หลุด
เจออะไรบ้าง
ใช่บางทีบินอยู่แล้วก็พารามอเตอร์มาบ้างเหยี่ยวมาบ้างอะไรเงี้ยมันก็ตื่นไปอะไรเงี้ยครับ
ครับ เครื่องบิน
เครื่องบิน
ม
มันี
อะไรที่ต้องระวังเขาไหมพวกนกที่มันอาจจะทำอันตรายพวกนี้
ก็พวกเหยี่ยวอีกาพวกเนี้ยครับ
นกนักล่า
นกนักล่าอีกาเป็นคู่ปรับเลย
มันก็เป็นการวัดใจเจ้าของเหมือนกันนะ
ครับ
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าพวกนี้เขาเจอบ่อยๆหรือเขาได้ประสบการณ์เยอะๆเขาก็จะเก่งไปเองเขาจะรู้หลักรู้หลบหลีกเขาเองใช่
จะหนียังไงขึ้นสูงลงต่ำเข้าพุ่มไม้เขาจะรู้ของเขา
ใช่ สองสามไป เนี่ยอัดการบินเขาว่ามันจะเป็นเส้นเลยว่าเขาไปตรงไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
นี่เราเห็นแล้ว
ใช่แล้วก็มีความสูงมีกิโลเมตรมีอะไรหมดเลยครับ
อยู่นี้เทคโนโลยีมันก็ช่วยทำให้เราแบบว่า
ใช่ ปลอดภัยต่อลูกค้าที่เขาเอามาฝึกกับเราแต่เขาจะวน
ลักษณะการบินของนกส่วนใหญ่จะบินเป็นวงกลมพี่พูดถูกใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับเนี่ยลงละหนุนไปลงตรงนู้นละ ก็จบ
ตัวหนึ่งมันบินนานเท่าที่เคยเจอกุ้งครับ
โอเค เป็น10 นาทีครับ
10 นาที
บางทีถ้าช่วงที่แบบว่าตื่นหรือตกใจอะไรหนักๆเนี่ยบินเป็น10 นาทีเลยครับ
ไปอีกแล้วไปอีกแล้ว
ใช่ออกแล้ว
มาเวลนี่เขายังบินได้ไม่นานใช่ไหม
ใช่เนี่ยเขายังเป็นเด็กอยู่ครับ
อ๋อ
เนี่ยไปแล้ว
ดูแล้วเจ้ามาเวลตามดูดีๆ ปื๊ด อ้าวเรียกตัวนู้นตัวนี้มามาเวลมาลูกมามาเวล
โอ้เลี้ยวคนเยอะ เวลมา
ตามไปอึ๊บอึ๊บ
โอเค
อ้าว
ดีครับดี
ยังรอเลย landing ดีมาก โอ้โหสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวยมาก
ครับผม
สีแบบจี๊ดเลยอ่ะ
ครับ อันนี้มันเป็นสายพันธุ์อิเล็กตัสครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อไดครับ
ไอ้พวกนี้แสดงว่ากำลังมาสัมผัสบรรยากาศยังไม่ได้บินจริงใช่ไหม
คือนกเนี่ยมันบินได้ครับ แต่ผมคิดแบบนี้ว่านกตัวมันเล็กพอเวลานกมันบินบนฟ้าจริงๆเนี่ย มันไปไกลครับ เดี๋ยวพวกเนี้ยเปอร์เซ็นต์ที่หลุดอ่ะมันจะง่ายกว่า เพราะมันเล็กอันพวกเนี้ยจะเหมาะสมเกี่ยวกับว่าไว้บินเล่นในบ้านอะไรพวกอย่างเงี้ยครับ
แต่ว่าคุณไดก็พาเข้ามาเดี๋ยวมันจะแบบน้อยหน้ากันนะ
ใช่ คือพวกนี้ก็คืออยู่ในห้องนอนผมหมด ผมเลี้ยงในห้องนอนเลยนะครับ
โอ้จริงๆเหรอ
จริงครับ
กี่ตัวที่บ้าน
ก็เนี่ยครับ1 2 3 4แล้ว5กรงครับทั้งหมด
โอ้โหคุณอยู่กับนกเลย
ใช่ครับ
อันนี้ที่บอกว่าเป็นพันธุ์อะไรนะครับคุณได
อิเล็กตัสครับอิเล็กตัสใช่ครับ
อิเล็กตัสนี่คือตัวเมียจะเป็นสีแดง
ใช่ครับ
ตัวผู้เป็นสีเขียวชัดเจน
ใช่ชัดเจนครับ ไม่ต้องตรวจ แต่ถ้าอย่าง sun อย่างเงี้ย เราจะไม่รู้ว่า เพศไหนเป็นเพศไหน เราต้องตรวจใช่ครับ
แต่บอกเลยดูสายตาเนี่ยอย่างเงี้ย เป็นของรักของห่วงละ
ใช่ใช่ครับ ก็คือเราเรียกลูกว่าลูกทุกคำครับว่าเราจะเลี้ยงมันบินได้พี่มันไม่ใช่ง่ายๆเลยนะพี่ผมบอกไว้ก่อนใช่
เดี๋ยวผมชอบดูแววตาเขา
ใช่ <laughs> ต้องประคบประหงมต้องป้อนอาหาร วันหนึ่ง4 เวลา5 เวลาเงี้ยพี่มันหมดเวลาไปเขาเยอะเหมือนกัน
ความสุขของนกเนี่ยที่เลี้ยงคืออะไรครับได้
ก็เมื่อมันเห็นมันบินอยู่บนฟ้าเนี่ยพี่มันสุดยอดแล้วพี่
คือถ้านกไม่บินมันดูไม่
มันก็คือนกในกรงพี่ ใช่ มันก็เหมือนนกอยู่ในกรงก็เหมือนเราไปขังเขาไว้อะแต่อันนั้นก็แล้วแต่สายพันธุ์ของนกแต่ละสายพันธุ์ด้วยนะพี่อย่างนกกรงนกอะไรพวกเนี้ยจะมาให้เขาบินอย่างเงี้ยมันก็คงไม่ได้ถูกไหมพี่
เต็ม นะครับ ไม่ว่ากัน
ใช่ใช่ใช่
คุณได้เดี๋ยวดูคุณได้บินหน่อยดีกว่าโอ้ชม
1 2 3ไอ้
เฮ้ย ทำไมตัวนี้เรายังไม่ปล่อยเขาเหรอครับ
ก็ถ้าเกิดปล่อยไปพร้อมกันมันจะไปกันเลยค่ะสองตัว
อ๋อเดี๋ยวมันไม่กลับเหรอ
ต้องไปทีละตัวไม่งั้นจะไปเที่ยว
นะครับ <laughs> ไม่ไปเที่ยวน้องชื่ออะไรคะ
ชื่อโลค่ะ
น้องโลของน้องโลนี่กี่ตัว
สองตัวค่ะ
พี่ถามความรู้สึกครั้งแรกหน่อยที่มา first เนี่ยเป็นไงบ้างตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นค่ะ
กลัวยังไง
กลัวกลัวไม่ลงมากลัวไม่กลับไปติดต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย
แต่สุดท้ายก็
กลับมาค่ะ
กลับมา
ประมาณครึ่งชั่วโมงได้ตอนนั้น
ความสนุกของการพานกมาบินแบบนี้คืออะไรครับน้องโร
ไปพร้อมกัน ก็ให้นกได้แบบว่าผ่อนคลายค่ะได้บินอิสระ แบบเหมือนเขามีความสุขในการบินนะคะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณ
น่ารักจริงๆแล้วก็สนุกมากนะครับกับกิจกรรมวันนี้ในกลุ่มของครอบครัวนกบินอิสระผมเชื่อว่านี่จะเป็นอีกหนึ่งสัตว์เลี้ยงที่ทุกคนเนี่ยจะเปลี่ยนความคิดแล้วก็หันมาหลงรักนะครับใครสนใจแบบนี้ก็ติดต่อครอบครัวนกบินอิสระได้นะครับสำหรับวันนี้ก็จบลงไปแบบวุ่นวายวุ่นวายฝากติดตามกันได้นะครับกับสวนสัตว์หลังบ้านทางแหลมสิงห์ Channel กับผมโจ๊กเกอร์นะครับสวนสัตว์หลังบ้าน bye bye ไป ได้อยู่เว้ย